เฮ้ยอะไรกันพี่ต้นโอ้ตกใจเลยเนี่ย
เอ้า เฮ้ยบ๊วยเตรียมอุปกรณ์เสร็จยังวันนี้
อยู่ๆมาตามนี่อุปกรณ์เตรียมแล้วพี่ต้น
ไหนอ่ะ
อุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมมันเตรียมอยู่แล้วพี่เห็นไหมพี่เราถอยนิดนึง ดูสิอะไรอะไรวันนี้อะไรอุปกรณ์คืออะไรอะไรอะไรมันอยู่ติดกับร่างกายของน้องอะไรอะไรอะไร
เตรียมใจ
มันฮะ
เตรียมใจ
โอ้ เฉลย
โอเค
วันนี้ครับอุปกรณ์ร่างกายของเรามีหนึ่งอย่างที่มันง่ายมากเราเกิดมาพร้อมกับมันครับและสามารถออกกำลังกายได้เลยนั่นก็คือ เท้า เท้า
เอ้า
วันนี้ครับเราจะออกกำลังกายเกี่ยวเรื่องของเท้าก็คือเดินและวิ่งทั้งหมดทั้งมวลครับเราจะทำผ่านแขกรับเชิญของเรา วันนี้แขกรับเชิญของเราครับเป็นผู้หญิงเธอตามประวัติเขาบอกว่ารักการออกกำลังกายโดยเฉพาะวิ่งหรือเดินมากถ้าวันไหนไม่ได้เหมือนกับเธอขาดอากาศหายใจเป็นแบบนั้นเลยครับไปพบเลย และนี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับประจำสัปดาห์นี้คุณนีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นผู้หญิงที่นิยมพระเครื่องนะครับเธออยู่ที่ว่านีท่าพระจันทร์แข่งกับบอยท่าพระจันทร์อันนี้เป็นเหรียญบัญญันทีที่
แล้วก็
เหรียญบัญญันที
สวมแล้วต้องออกกำลังกายอะไรนะ
คือไปขึ้นวิ่งขึ้นตึกบัญญันทีมาค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่พระเครื่องนะครับเหรียญทั้งหมดนี้เป็นผลงานของคุณนี โหสุดยอดมากเลย ชอบออกกำลังกายชอบเดินและวิ่งเหรอครับ
คือพอดีไปฟังน้องเขาไปวิ่งมาแล้วเขาก็มาเล่าบอกว่าเออวิ่งวิ่งแบบมันสนุกแต่มันก็มีความท้าทายอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองบ้าง
ลองบ้างดูนะครับกี่เหรียญมีเหรียญบัญญันทีนะครับหนึ่งนี่เหรียญ
วิ่งวันแม่อะค่ะ
วิ่งวันแม่2 3 สกวันแม่เหมือนกัน4
อันนี้
5 6แล้วก็7นะครับโอ้วิ่งเยอะนะนี่ครับคือเหรียญทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราเก็บก่อน
อันนี้กรุงเทพมาราธอน
นี่คือให้รู้ว่านี่ครับคุณนีนะครับเป็นคนที่ เดินและวิ่งมากคุณนีมีความสนใจเรื่องการวิ่งมากี่ปีแล้ว
ประมาณ2-3 ปีค่ะ
2-3 ปีวิ่งไกลที่สุดเคยวิ่งเนี่ยประมาณกี่กิโล
ก็ได้แค่10อะค่ะ
ฮะ
ได้แค่10 ประมาณมินิมาราธอน
10 กิโลอ๋อความสุขจากการวิ่งคืออะไรครับ
มินิมารา
มันแรกๆคือมันจะมีช่วงที่แบบเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วจุดนี้มันก็จะมันต้องแบบอยู่กับตัวเอง
ท้าทาย
เอาชนะต้องก้าวข้าม
มากๆแล้วว่าจะไปไหวไหมจะต่อไหมจะหยุดไหมแต่สุดท้ายคือเราก็รู้สึกว่าเรามาแล้วไงเราก็ต้องทำให้ได้ แล้วพอหลังจากจบถึงมันจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ฟิน
นั่นคือเสน่ห์ของกีฬาวิ่งอารมณ์ประมาณนี้มันคือเสน่ห์ของกีฬาวันนี้สงสัยอะไรครับคุณนีครับ
ใช่ อ้าว
ก็อยากรู้ว่าเวลาเราวิ่งวิ่งไปแล้วอะค่ะพอระยะทางมันเริ่มมากขึ้นมันจะมีปัญหาเรื่องปวดเท้าบ้างปวดขาปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ๋อ เป็นเกาเป็นเกา ไม่ใช่ไม่ใช่เกาพี่ต้นนี่ก็ไปทักเลยให้น้องทักอยู่คนเดียว
อ้าว
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเกาใช่ไหมเป็นไปได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จริงแล้วการวิ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นการซ้ำใช่ไหมครับซ้ำแล้วก็ถ้าลักษณะของการวิ่งเนี่ยการกระแทกมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ
อ๋อโอ้ใช่
น้ำหนักตัว
บางคนวิ่งหนัก
น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของการกระแทกมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็น3-4เท่านะครับยิ่งถ้าเป็นการวิ่งนะครับเพราะงั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นไปได้ว่าบางทีมันอาจจะมีผลกับในเรื่องของตัวข้อหรือกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกว่ามันมีการเจ็บหรืออะไรต่างๆ
อืม อ๋อ โอ้ถ้างั้นถึงก็ต้องบอกว่าคนสูงอายุไปวิ่งไม่ดี เพราะว่าน้ำหนักมันเราบวกกับแรงโน้มถ่วงโลกด้วย
ก็อาจจะต้อง ใช่ใช่ เราก็ต้องค่อยๆเริ่มนะอาจจะเป็นเรื่องของถ้าเกิดเขาไม่เคยเลยอย่างเงี้ยก็อาจต้องเป็นเรื่องของเดินก่อนเดินเดินเร็วแล้วค่อยๆจ็อก
แสดงว่าติดตามรายการของเราจะมีวิธีการเดินและวิ่งอย่างถูกวิธีใครที่ชอบการเดินและวิ่งก็สามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้
วิ่งเดินวิ่งใช่ ครับ
แม้ว่าจะสูงอายุก็ตามที
ใช่ใช่
ไปดูนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอย่างถูกวิธี เลขเข้ามาเลขเข้ามารองเท้ามือสองถูก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
เรียงซะสวยเลยอะ
เออ
อยากจะขายเลยไม่ใช่นะพี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคอันนี้ทั้งหมดคืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเรียกว่ารองเท้านั่นเอง
อ่าฮะ
ที่จำเป็นสำหรับการเดินหรือการวิ่งอย่างถูกวิธีอย่างแรกรองเท้าอันนี้รองเท้าแตะส้นหนาเขาบอกรองรับกระชับพื้นได้ดี
ครับ ใช่
อันนี้ถูกวิธีไหมครับวิธีการเลือก
คือถ้าเป็นเรื่องของการใส่เพื่อในชีวิตประจำวันโอเคตรงนั้นก็คือส่วนหนึ่งนะครับอาจจะได้แต่ถ้าในเรื่องการออกกำลังกายมันถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ
ไม่เหมาะสมนะครับมาถึงคู่ที่2ครับคัชชู
ครับ ครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นรองเท้าที่ใช้ในเรื่องของในชีวิตประจำวันเวลาที่ทำงานหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการเที่ยวนะครับผ่อนคลายอะไรพวกนี้ถ้าในแง่ของการออกกำลังกายมันก็จะยังไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม
ครับ
คู่ต่อไปนี่เรารู้จักกันดีนี่เรียกว่าผ้าใบนะ
อ้าว อัน ถ้าเราดูก็คือมันมีตัว
หุ้มข้อ
หุ้มข้อที่สูงเพราะงั้นเวลาที่เราวิ่งเนี่ยบางครั้งข้อเท้ามันมีการกระดกหรือว่าเหยียดอยู่ซึ่งมันจะไปทำให้ล็อกข้อเท้ามันทำให้เวลาที่เราวิ่งนานๆมันไม่สะดวกในเรื่องของการวิ่งนะครับอ้าวต่อ
ไม่ เหมาะสมต่อไปครับ
อันนี้นะครับอันนี้ถ้าเราดูมันบางครั้งเขาจะเรียกว่ามันค่อนข้างกลมกลืนกับในเรื่องของรองเท้าวิ่งนะครับซึ่งการดีไซน์ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีรองเท้าบางอย่างที่เขาดีไซน์ออกมาเพื่อที่ให้เราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้มากมายมากขึ้นแทนที่เราต้องไปซื้อว่ารองเท้าวิ่งก็ต้องไปวิ่งรองเท้ากีฬาก็ต้องไปกีฬานั้นๆนะฮะไอ้ตัวนี้เขาก็จะพยายามว่าพยายามออกแบบให้เหมือนกับเราผสมผสานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราออกกำลังกายพวกกิจกรรมอะไรต่างๆ
ครับ ครับ อันนี้สำหรับถ้าเราเลือกเฉพาะการวิ่ง work ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นเลือกวิ่งจริงๆก็น่าจะต้องเป็นตัวรองเท้าที่เป็นในเรื่องวิ่งจริงๆจะดีกว่าครับ
อันนี้ยังไม่ work นะครับแบบนี้
ไล่เลยนะครับ ทั้ง3อันเนี่ยจริงๆแล้วที่เราตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย3อันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของรองเท้าวิ่งหมดเลยนะครับที่เราดูแต่มันอาจจะมีแตกต่างกันนะครับรองเท้าวิ่งถ้าปกติที่เราดูเนี่ยเราจะมองเห็นภาพลักษณ์เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของตัว
อือฮะ
shape ไอตัวรูปร่างของรองเท้านะครับเรื่องของส่วนบนแล้วก็เรื่องของส่วนล่างนะครับของตัวรองเท้านะครับตัว
ครับ ครับ ครับ
shape เนี่ยปกติแล้วตามร่างกายตามสรีระของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันบางคนหน้าเท้ากว้างบางคนหน้าเท้าแคบซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องมาดูว่าเฮ้ยอันไหนแบบไหนที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ
อ่า
เพื่อไม่ใช่ว่าบางคนหน้าเท้ากว้างปุ๊บไปหาไอ้ตัว shape รองเท้าที่รูปแบบของเราที่มันแคบพอวิ่งคุณก็จะไม่สบายเท้านะซึ่งมันก็ทำให้เราวิ่งแล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บหรือว่าไม่สะดวกในเรื่องของการวิ่ง
แคบ หน้าเท้ากว้างคุณจะเลือกรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับหน้าเท้ากว้างหน้าเท้าแคบก็
ใช่ ครับ ก็ต้อง
หน้าเท้าแคบนะครับ
ลักษณะของแคบนะครับอันต่อไปเรามาดูพื้นข้างบนนะครับถ้าเป็น
พื้นข้างบน
ตัวข้างบน
โอเคมาไว้
ส่วนข้างบนเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยทุกอันส่วนใหญ่ถ้าเป็นรองเท้าวิ่งการระบายอากาศหรือว่าในเรื่องของ
เอามือไปที่วางรองเท้าเลยชอบตรงนี้แหละ
การระบายอากาศอะไรต่างๆมันจะค่อนข้างช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนการระบายเรื่องของตัวความชื้นของเท้าเวลาที่เราออกกำลังกายเพราะวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างน้อยๆคนวิ่งเนี่ยก็คือ10 นาที 20 นาทีขึ้นไปละยิ่งถ้าเกิดว่าเขามาวิ่งพวกมาราธอนมินิมาราธอนด้วยพวกนี้ยิ่งต้องค่อนข้างที่ต้องระบายอากาศได้ดีขึ้น
มาดูพื้นรองเท้าครับ
นะครับ พื้นส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นนะครับถ้าเป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยมันก็จะมี2จุดหลักๆนะครับคือตัวส้นกับตัวฝ่าเท้านะครับพยายามที่จะให้รองรับตัวที่
ลงน้ำหนัก
ฝ่าเท้าที่ต้องลงกระแทก
มาดูรองเท้าคุณนีครับคุณนีทำไมเลือกรองเท้าแบบนี้ครับอยากจะรู้
คือตอนซื้อจริงๆก็ไม่ได้รู้ว่า หลักการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้รองเท้าแบบไหนเพียงแต่ว่าลองแล้วรู้สึกว่าน่าจะพอดีแล้วก็เหลือให้
ครับ
อืม
พื้นที่แบบปลายเท้าไว้นิดนึงเวลาวิ่งแล้วแบบเผื่อเท้าขยายตัวค่ะ
อือหือ อ๋
ใช่ใช่
อนี่สำคัญเวลา
ก็เลย
อ่าฮะ
รองเท้าผ้าใบผมจะเลือกเหลือไว้หน่อยนึงเหมือนกัน
อ่าฮะ
จำเป็นต้องพอดีเลยไหมแบบชิด นิ้วโป้งชิดสุดเท้าหรือว่าให้เหลือประมาณนิดนึง
อืม โอเคตรงนั้นเราคงต้องดูในเรื่องของวัตถุที่เขาผลิตนะครับบางอย่างมันมีการยืดหยุ่นได้ถ้าเกิดว่ามันมีบางตัวที่มันสามารถยืดหยุ่นได้ตรงนั้นเราก็อาจจะให้พอดีเท้าได้แต่ถ้าเกิดมันดูแล้วมันค่อนข้างที่จะรัดกระชับเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับหรือเวลาที่เราเลือกซื้อง่ายๆนะครับส่วนใหญ่แล้วช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เท้าเราค่อนข้างขยายเต็มที่เพราะงั้นเวลาถ้าเราไปซื้อเราก็ควรไปซื้อช่วงบ่ายที่มันมีอุณหภูมิที่สูงใช่ไหมเพราะช่วงนั้นจะค่อนข้างร้อนเพราะงั้นตัวเท้าเนี่ยมันจะขยายเต็มที่ซึ่งพอเราใส่ปุ๊บมันจะเป็นไซส์ที่ขนาดที่ใกล้เคียงกับเท้าเราจริงๆ
ครับ อ๋อ อืม อืม ครับ แล้วเดี๋ยวนี้บางคนมันมีกระแสนะตอนนี้
อ่าฮะ
นี่ไง
อ่า
นั่นนี่ล่าสัตว์เลยนะเนี่ย
เท้าเปล่าเท้าเปล่า
เทรนล่าสัตว์เลย
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดก็
barefoot
ใช่ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของ barefoot ก็คือมันเป็นอีกกระแสหนึ่งที่ว่ามองว่าถ้าเรายิ่งใส่รองเท้าใช่ไหมบางครั้งเขามีความคิดว่าพอมัน support มากมันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเท้าเรามีการทำงานน้อยลงซึ่งพอน้อยลงปุ๊บเนี่ยโอกาสในเรื่องของการเกิดการบาดเจ็บเวลาที่เราถอดรองเท้าคู่นั้นออกไปหรือว่าเวลาที่เราเดินเท้าเปล่าต่างๆมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเนื่องจากกล้ามเนื้อมันโดน
อืม
support จนมันไม่ค่อยมีความแข็งแรงหรือมันไม่ค่อยชินกับการที่ทำงานจริงๆเขาก็เลยว่าพยายามที่จะมาให้เป็นลักษณะของการถอดรองเท้าออกกำลังกาย
ทีนี้ผมถามแนวคิดการที่ใช้ barefoot นั้น work หรือไม่ work ครับ
ถ้าเรามองในแง่ของการใช้เราก็ต้องมาดูสภาพร่างกายของคนที่ใช้ด้วยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเขาไม่มีพื้นฐานเลยนะครับอยู่ดีคุณมาใส่
อืม
barefoot การรับแรงกระแทกอะไรต่างๆมันก็น้อยลงแล้ว นะครับเพราะงั้นถ้าคุณยังกล้ามเนื้อคุณยังไม่มีความเคยชินเลยคุณไปใช้ตรงนั้นโอกาสการเกิดการบาดเจ็บมันก็จะสูงกว่านะครับ
ทั้งหมดเท่าที่ฟังคือว่าเราดูแนวคิดได้ครับ
ครับ
ถ้าเรามีกำลังทรัพย์พอก็สามารถเลือกรองเท้าได้หลายแบบตามแนวคิดไหนก็ได้
อ่าฮะ ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วเลือกที่เหมาะกับตัวเราเองและตัวเราเองจะบอกได้ว่าเอ้ยเราชอบอันไหน
เหมาะสม ใช่ ใช่
อันนั้นแหละครับที่เหมาะ
ใช่
รองเท้าเราได้เลือกเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเรามาดูซิว่าเดินอย่างไรวิ่งอย่างไรให้ถูกวิธีครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการเดินอย่างถูกวิธีเนี่ย
ครับ อ่าฮะ อืม
ขออนุญาตดูตัวอย่างของเราก่อนครับว่าคุณนีเวลาเดินแล้วมันเจ็บข้อเข่ากับข้อเท้า
ไม่มีปัญหา
มันเป็นอย่างไร
อืม
เดินให้เราดูหน่อยครับ
นะ
เริ่มครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณนีเดินนะครับพี่ต้นมาวิเคราะห์ด้านหน้าอะไรครับเราจะปล่อยให้เดินประมาณ3ชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับก็ให้วอร์มก่อน3ชั่วโมง
วอร์ม เดี๋ยวเขาดูหน่อย
<laughs> มา
อย่างนี้ดูก่อนครับพี่ต้นลองดูว่าคุณนีเนี่ยเดินถูกต้องไหมครับ
การลงเท้านะครับเรื่องของการลงเท้าตรงนี้ก็ถูกนะครับถูกตัวใช่ไหมตัวก็ตรงนะครับศีรษะตรงมองตรงไปข้างหน้านะครับส่วนเรื่องของตัวเขม่าหน้าท้องก็คิดว่าถ้าตัวตรงเขาก็น่าจะมีการควบคุมตัวหน้าท้องอยู่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าณตอนนี้เขาเขม่าหน้าท้องอยู่
อ๋อแสดงว่าคุณนีเนี่ยเดินแบบถูกต้องแล้วนะยินดีด้วยเพราะฉะนั้นเราขยายนิดนึงไหมครับว่าการเดินแบบถูกวิธีเป็นยังไง
แต่ อันนี้ง่ายๆเลยพยายามเข่ากับปลายเท้าให้ตรงกันนะฮะตรงกันไหมนะครับเวลา
เข่ากับปลายเท้าชี้ไปทางเดียวกันสมมุติจะเดินไปข้างหน้าปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า
ที่ทางเดียวกันนะครับ ก็ต้องไปที่ทางเดียวกันใช่ไม่แบะออกไม่หุบเข้าก็คือถ้าบางครั้งถ้าอย่างที่บอกว่าอย่างบางทีเขาเดินใช่ไหมเขาเปิดเท้าออกหรือเรามักจะเจอ
มีแบบไม่ตรงกันด้วยเหรอครับ
ผู้ที่เปิดเท้าออกเนี่ยบ่อยๆคือกรณีที่เวลาหมดแรงเริ่มเหนื่อยๆแล้วพอเหนื่อยปุ๊บอันนี้ฉันเมื่อยใช่ไหมด้วยความที่คนเราพอเมื่อยกล้ามนี้เมื่อยปุ๊บ
ผ่อนไปใช้อย่างอื่น
พยายามผ่อนไปใช้ส่วนอื่นที่มันยังไม่ค่อยเมื่อยแทนมันก็เป็นไปได้
สมมติถ้าเกิดเราปลายเท้าเนี่ยไม่ได้ตรงไปทิศทางกับหัวเข่าถ้าเดินผิดส่งผลยังไงครับ
ส่งผลก็คือในเรื่องการรับน้ำหนักลงน้ำหนักเราลองดูนะครับถ้าเกิดไปเท้าออกไปด้านนอกคุณนีลองไปเท้าแบะออกด้านนอกก็ได้ครับเดินแบบแบะชลีช้อปปิ้ง
เดินแบบชลีครับปิ้งครับเดินอย่างนี้ครับคุณนีครับ
รู้สึกมีสิทธิ์ล้มตลอดเวลา
ต่อไปครับกลางลำตัวเดินถูกต้องยังไงครับช่วยอธิบายด้วย
นะครับใช่ไหมตั้งตรงใช่ไหมครับตั้งตรงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราตั้งตรงปุ๊บเนี่ยไม่มีการบิดไม่มีการเหวี่ยงมันก็จะทำให้บังคับในเรื่องของตัวหน้าท้องพยายามดึงเข้าหาตัวมากขึ้นนะครับ
เดินตั้งตรงกล้ามท้องพยายามเกร็งกล้ามท้องหน่อยเพื่อให้
ให้เหมือนพยายามรักษาให้ตัวให้ตั้งตรงใช่ใช่นะครับ
ควบคุมแกนลำตัวไม่ให้ move ไปทางไหน แล้วก็มีส่วนช่วยในการอะไรครับเวลาเราเกร็งตัว
หายใจเรื่องของการหายใจใช่ไหมหายใจ
หายใจดีขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วปุ๊บลำคอครับพอถึงลำตัวแบบนี้แล้วลำคอ
ก็ต้องมาส่วนบนใช่ไหมครับอกก็มีการยืดอกนะยกไหล่ดึงไปข้างหลังนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเพราะงั้นของเขาก็ ยังถือว่ายังถูกต้องอยู่ <laughs> นะครับศีรษะ
สายตานี่แปลกๆนะครับศีรษะเป็นไงครับ
ศีรษะดึงตรงใช่ไหมดึงตรงไม่มีโยกซ้ายขวานะครับไม่ก้มไม่เงยมากเกินไปแล้วก็มองไปข้างหน้า
แล้วแขนนะครับเวลาแกว่งอย่างนี้ถูกไหมครับ
แขน ใช่แขนเนี่ยคืออันนี้ยังเป็นเนื่องจากว่าปกติเราต้องให้เป็น90องศาใช่ไหมครับให้งอนิดนึงแล้วก็มีการดึงตามจังหวะเท้าเท้าในก้าวก็จะเป็นสลับข้างนะครับ
ครับ อ๋อเวลาเดินก็ต้อง90องศาเหรอเวลามุมงอทำไมเขาเดินแบบนี้ครับ
ใช่ใช่ ใช่ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ความเร็วค่อนข้างช้าแต่พอเมื่อไหร่เรารีบปุ๊บเราต้องพยายามแกว่งแขนให้เร็วขึ้นพอเร็วขึ้น
เหมือนเราเดินออกกำลังกาย
ใช่พอเร็วขึ้นปุ๊บไอตัวถ้ายิ่งแขนมันยาวมันจะทำให้ช้าเราก็ต้องพยายามทำให้สั้นลงเพื่อให้มันแกว่งได้เร็วขึ้น
คุณผู้ชมครับนี่คือการเดินที่ถูกวิธีเพื่อออกกำลังกาย
ใช่
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดเราปรับความเร็วเพิ่มมากขึ้นคุณนี้จะปรับแขนตามอัตโนมัติหรือไม่
เขาจะต้อง หรือว่าท่าทางต้องเปลี่ยนไปยังไง
ผมเองครับ ยังเดินสบายอยู่นะครับ
6.5ต้องเริ่มแล้วพี่บ๊วย
เอางอเองเห็นไหมครับ
นะจะเป็นธรรมชาติเลย
ใช่ใช่
นี่งอเองงอเอง
เป็นธรรมชาติเองใช่มันก็จะเป็นธรรมชาติ
นี่งอเองเลยอ่ะสมมติผ่อน
เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเกิดแขนยาวใช่ไหมแขนยาวปุ๊บการแกว่งมันก็จะช้าพองอเข้ามาปุ๊บมันจะทำให้แกว่งได้เร็วขึ้น
สุดยอดเลยสมองมนุษย์เก่งมาก
นะครับ
เขา สมองมนุษย์คือปรับเองเลยนะทุกอย่างปรับเองได้เลยอ่ะเจ๋งมากนี่คือการเดินที่ถูกวิธี
ใช่ ครับ ทีนี้เรา ครับ
ทีนี้วิธีการหายใจทำไงครับหายใจ
การหายใจนะครับเดี๋ยวเราลองอาจจะให้เร็วขึ้นสักนิดนึง
ได้ครับผมทำให้ครับผมทำให้ผมชอบเรื่องทรมานคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ถ้าเราดูการหายใจปกติเนี่ยเวลาปกติของคนหายใจนะฮะก็คือทางจมูกใช่ไหมเข้าออกทางจมูกนะครับแต่พอเหนื่อยขึ้นเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเริ่มเราจะทำยังไงให้พยายามเป่าเอาไอ้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ให้ออกให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้รับออกซิเจนได้มากขึ้นเพราะงั้นมันก็จะมีเริ่มเป่าปากบางทีเราเห็นคนเดินหรือว่าคนที่เหนื่อยเนี่ยจะมีการ
หายใจทางจมูก ครับ
ทุกอย่างใช่ไหมเพื่อที่เขาต้องการที่จะไล่คาร์บอนไดออกไซด์ออกแล้วก็พยายามหายใจให้ออกซิเจนเข้าไปได้มากขึ้นทดแทนชดเชยให้มากขึ้น
เราควรหายใจสมมุติเวลาเราเดินเริ่มเหนื่อยเราควรหายใจทีๆซึ่งมันเป็นไปตามปกติของร่างกายอยู่แล้วหรือเราควรฝืนอย่างเช่นพอเริ่มเหนื่อยเราหายใจช้า
ใช่ เป็นตามร่างกายอยู่แล้ว
ดีกว่าครับอันไหนดีกว่ากันครับ
ถ้าตัวนี้ควรต้องเป็นตามธรรมชาติเลยนะครับอย่างถ้าช่วงแรกถ้าเรามีความรู้สึกว่ายังไม่เหนื่อยมากมันก็จะเป็นหายใจปกติพอเริ่มแน่นมากขึ้นแล้วมันจะเริ่มบังคับเองแล้วจะถี่ขึ้นจะลึกขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ อันนี้ไม่ต้องกำหนดนะครับแสดงว่าหายใจสามารถหายใจได้ตามปกติปล่อยไปตามธรรมชาติเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่เป็นตามปกติ แต่เพียงแต่ว่าฮะ
ถ้าหายใจเข้าปุ๊บทางจมูกแต่ถ้าเกิดเหนื่อยมากหายใจออกทางปากได้
เอาทางปากช่วยนะครับ
นี่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
คือรู้สึกอยากวิ่งอะค่ะรู้สึกมันเร็วเกินไปที่จะเดิน
<laughs> เราเดินออกกำลังกายไงนึกไว้
ใช่
เดินออกกำลังกายเราต้องความเร็วเท่าไหร่อยากรู้เลย
ยัง ไม่ใช่เพราะว่าอย่างของคุณนีพูดถูกนะครับก็คือว่าบางครั้งพอว่าเราเดินเร็วเกินไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะวิ่งแล้วล่ะมันไม่น่าจะเดินแล้วแต่ถ้าจริงๆการออกกำลังกายจริงๆมันควรเป็นลักษณะของการเดินเร็วไม่ใช่เดินเหมือนกับเดินปกติที่เราเดิน
การออกกำลังกายแบบเดินเร็วเราจะไม่วิ่งนะครับมันจะเหมือนเดินเร็วแบบนี้แบบที่คุณนีทำอยู่เพื่ออะไรครับประโยชน์
เดินเร็วใช่ การทำงานของกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะเริ่มมากขึ้นถ้าเราเดินเร็วนะครับปกติเราเดินช้ามันก็จะไปแค่นี้นะฮะไอ้ส่วนของสะโพกส่วนของต้นขาก็จะใช้นิดเดียวส่วนใหญ่จะมาใช้ส่วนล่างมากกว่าเราจะเห็นว่าเข่ามีการงออะไรพวกนี้ นิดนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ถ้าพอเราเดินเร็วปุ๊บมันต้องก้าวยาวก้าวยาวปุ๊บการพับของสะโพกก็มากขึ้นการเหยียดของสะโพกก็มากขึ้นนะครับมันก็จะมีการทำงานของตัวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆมากขึ้นเรื่องของต้นขาอะไรต่างๆแกนลำตัวมากขึ้นสะโพกมากขึ้น
วิธีการเดินแบบนี้มันช่วยดึงไขมันไหมหรือว่าวิ่งดีกว่าครับ
ได้ ถ้าเราต้องการเรื่องของลดน้ำหนัก
ครับ
เราอาจจะต้องเน้นปริมาณ ของความหนักให้มันต่ำลงมางั้นต่ำลงมาก็คือจากที่คุณจะจ็อกที่คุณจะคิดเป็นจ็อกหรือวิ่งคุณก็เป็นแค่เดินแต่ให้มันเดินเร็วกว่าปกติที่คุณเดิน
แบบนี้นะประมาณนี้อ๋อ
ใช่ใช่ ใช่
อารมณ์เดินเร็วดีกว่าจ็อกกิ้งหรือวิ่งเร็วนะครับ
ใช่ถ้าต้องการเรื่องควบคุมน้ำหนักใช่นะครับเพราะงั้น
สำหรับคนที่ต้องการ burn ไขมัน เพราะบางทีบางสับสนบางที
ใช่
วิ่งโอ้เหงื่อออกเยอะ
ใช่ใช่
ทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้พลังงานเยอะเราจะลดความน้ำหนักได้
นั่น ถ้าเกิดเขาไปมองแค่ตัวไอตัวพลังงานเขาจะมีความรู้สึกโอ้โหมันใช้ได้เยอะจริงๆแต่ตัวแหล่งพลังงานที่ไปที่มาเนี่ยไอตัวไขมันมาใช้มันค่อนข้างน้อยกว่าแต่ถ้าตัวเนี้ยการดึงของไขมันมาใช้มันจะค่อนข้างเยอะกว่า
ถ้าชัดเจนอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าเราวิ่งหนัก
ให้เบาลง
พลังงานใช้เยอะครับแต่ว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เราเพิ่งกินไปมื้อก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
เป็นพลังงานปัจจุบันแต่ที่เราต้องการเอาออกเนี่ยก็คือพลังงานที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราจะไม่เดินให้หัวใจเราหนักมากเพราะฉะนั้นการเดินแบบนี้มันจะไม่เหนื่อยมากแล้วก็เดินกี่นาทีครับ
คือไขมัน สะสมอยู่ อันนี้โดยหลักแล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องของการควบคุมน้ำหนักก็ควรต้อง 20-30 นาทีนะครับ
20-30 นาที
30นาที ต่อไป
ทีนี้บางคนสงสัยว่าเอ๊ะการเดินแบบนี้ฉันไม่เมื่อยเลยร่างกายฉันจะใช้พลังงานเหรอฉันจะใช้กล้ามเนื้อเหรอตอนนี้คุณนีนะครับมีการเดินจริงประมาณ
อ่า ดูมันเบา ไอ้เลย 22 ถึง 23
22 นาทีแล้วเพราะฉะนั้นผมเรามาหยุดดีกว่าปึ๊บ หยุดคุณนีเชิญครับ
ค่อยๆ ค่อยๆเดินไปเดินมานิดหนึ่ง
เราถามคนที่มีประสบการณ์ตรงดีกว่าวิ่งเดินไปไหนครับ
เดินไปเดินมานิดหนึ่ง
เดินไปเดินมา
คลายคลายหน่อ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 ยให้ครูดาวหน่อยคลายคลาย
หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ ทีนี้ถามดูสิว่าคุณนีครับได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างที่รู้สึกเมื่อยครับ
ชัดเจนมากน่องค่ะ
ชี้ให้เห็นได้ไหมครับ
ยิ่งข้างนี้แบบ
น่องนะ
โอ้โห แล้วก็หลังนี้ไม่รู้ยังไงเมื่อยหรือเปล่า
เมื่อย
เรามีผิดท่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าเราตรงไงเราทำให้ตัวตรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเราใช้ดึงเงี้ยซึ่งมันต้องออกแรงอยู่แล้วเพราะพยายามที่จะต้านนะพยายามที่จะประคองตัวกับในขณะเดียวกันเรามีการเดินเร็วด้วยเพราะงั้นมันต้องมีการเกร็งตัวอยู่ตลอดเวลาตรงนี้เป็นการตอบแล้วว่าที่หลายคนบอกว่าเดินการเดินการวิ่งมันใช้แค่ขาอย่างเดียวไหมจริงๆแล้วไม่ใช่มันต้องทั้งตัวเราก็ต้องพยายามประคองตัวต้องออกแรงด้วย
หลัง มีส่วนอื่นอีกไหมครับ น่องหลัง
จริงๆคือตั้งแต่เอวเลย
ตั้งแต่เอว
ลำตัวแกลำตัว
ทำไมครับมันได้ยังไงครับมันรู้สึกไงครับ
ก็มันเดินเร็วแล้วมันแบบต้องใช้ตั้งแต่เอวลงไปอะค่ะ
มันก็มันบิด
แสดงว่าต่อไปหุ่นก็จะดีเพราะว่ามันจะดึงไขมันส่วนนี้ไปใช้
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะมันมีการบิดเพราะเวลาที่เราเดินถ้าเราเดินปกติใช่ไหมมันก็มุมอยู่แค่นี้อย่างที่บอกแต่ถ้าเราเดินเร็วปุ๊บเนี่ยมันมีการก้าวเนี่ยสะโพกมันเหมือนก็ดูไปตรงก็จริงแต่มันมีการบิ
มีการยกบิด
ดไปมาบิดไปมาเพราะงั้นตัวพวกนี้มันก็จะมีการ ที่มันมีการสลับทำเหมือนถ้าเราซิทอัพก็คือมีการบิดตัวใช่ไหมแต่นี่มันคือจากการที่เราก้าวเดินพอก้าวเดินปุ๊บมันก็มีการบิดของแกนลำตัว โดยที่เราไม่รู้ตัวแต่กล้ามเนื้อมันจะมีการทำงาน
และต่อไปครับเป็นเรื่องของการวิ่งแล้วพร้อมยังครับ
เอาล่ะ
พร้อมค่ะ
ถนัดเลยนะอย่างแรกคือดูก่อนครับว่าวิ่งถูกหรือผิดครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาวิ่งสักครู่หนึ่งเพื่อให้อาจารย์ต้นได้วิเคราะห์นะครับ
ครับ อันนี้คือก้าวสั้นปกติลักษณะของก้าวเท้าเนี่ยมันจะเป็น2ลักษณะนะครับถ้าก้าว
วิ่งมี 2แบบ
ใช่ถ้าก้าวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคือเราก้าวที่มันเนี่ยที่ก้าวสั้น
วิ่งแบบก้าวสั้นคือซอ
ซึ่งก้าวใช่ใช่เพราะงั้นถ้าก้าวสั้นถ้าเราสังเกตเนี่ยตัวฝ่าเท้ามักจะลงก่อนนะ
ย ที การลงเท้าจะเปลี่ยนจากการเดินแล้วนะครับ
ครับจะเป็นฝ่าเท้าครับ
คือการเดินจะลงส้นเท้าแต่ว่าวิ่งจะลงฝ่าเท้า
เป็นฝ่าเท้าละฝ่าเท้าแล้วก็คือการดึงเท้ามาข้างหลังเนี่ยจะนิดเดียวนะครับคือลงปุ๊บใช่ไหมพอลงข้างนี้ก็จะยกขึ้นต่อเลยยกขึ้นต่อเลย
คือง่ายว่าลากเท้าเลยลากเท้าเตะเหมือนเตะเท้าไปข้างหน้าลากเท้าเลย
มันก็ดึงใช่ใช่ใช่ นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูที่มันความเร็วที่เพิ่มขึ้นแล้วเขาต้องการก้าวของเขาจะแตกต่างจากตรงนี้ไหม ถ้าเราสังเกตว่าพอความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
เริ่มยาวขึ้นนะ
ใช่การก้าวเท้าของเขาจะเป็นอัตโนมัติเลยนะฮะแต่แทนที่จะแค่นี้ไม่ละเขาจะพยายามยืดไปให้มากขึ้นนะยืดไปมากขึ้นมันจะกลายเป็นลงมาส่วนของส้นเท้ามากขึ้นละส้นเท้าแล้วก็มาเหยียบเต็มเท้าส่วนขาข้างหลังแทนที่เขาจะยกแค่พอวางใช่ไหมครับยกขึ้นตรงๆฮะวางยกขึ้นตรงๆมันเริ่มที่จะมีการม้วนเท้าก็คือดึงส้นเท้าวาด
อ๋อ
มามากขึ้นนะดึงส้นเท้าวาดมากขึ้นเพราะมันจะมีช่วงวงที่กว้างขึ้นละ
แล้วมันสามารถลงส้นได้ด้วยเหรอพี่ต้น
ปกติเวลาถ้าเรายิ่งก้าวยาวอ่ะถ้าก้าวยาวอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันมักจะต้องเป็นส้นเท้าก่อนเพราะเราต้องการยืดให้ยาวขึ้นแต่ถ้าเราวิ่งให้เร็วน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นฝ่าเท้าใช่ไหมมันจะเป็นฝ่าเท้าลงแต่พอก้าวยาวบัวลองนึกถึงหลักทั่วไปใช่ไหมเวลาพอเราวิ่งปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ ใช่ ต้องลงส้น
พอก้าวยาวปุ๊บ บัวจะมาลงเงี้ยมันไม่ได้ละใช่
ฝืนเจ็บมันจะเจ็บ
น้ำหนักที่ลงก็จะเสียละเพราะงั้นมันก็ต้องมาเป็นปุ๊บแล้วก็มาปุ๊บแล้วก็มา
ครับ เอาอย่างนี้เราต้องการวิ่งเร็วครับสมมติถ้าเกิดจุดประสงค์ต้องการวิ่งให้เร็วขึ้นอย่างเล่นรักบี้ก็ต้องไปให้เร็วอย่างเงี้ย
วิ่งเร็วส่วนใหญ่จะเป็นฝ่าเท้าใช่ไหมฝ่าเท้าปุ๊บเราต้องการกระตุกเท้าให้เร็วขึ้นให้เร็วขึ้นเพราะจริงๆแล้วบางครั้งเราจะมีความรู้สึกว่าการก้าวยาวเราคิดว่าวิ่งเร็วแต่บางทีก้าวยาวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการก้าวให้สุดเท้าแต่บางทีมันอาจจะช้าก็ได้แต่ถ้าวิ่งเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้ตัวนี้ละต้องยกเข่าพอยกเข่ามาพอยกเข่าปุ๊บเนี่ยพอลงปุ๊บก็คือวางให้เร็วขึ้นละนะดึงเข่าขึ้นสูง
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดต้องการวิ่งเร็วเท้าจะสัมผัสพื้นน้อยที่สุดแต่สัมผัสพื้นบ่อยที่สุด
ใช่ไหม ใช่ให้เร็วขึ้นสับเท้าเร็วขึ้นใช่
ก็จะแบบไปเร็วๆถอยเท้า วันหนึ่งควรจะวิ่งประมาณกี่กิโลกี่นาทีหรือสัปดาห์หนึ่งกี่ครั้งครับ
เพราะถ้าเป็นสุขภาพทั่วไปก็ 15-20 นาทีนั่นคือในเรื่องของทั่วไปอยู่แล้วนะครับถ้าต้องการลดน้ำหนักก็คือต้องให้เกินต่อเนื่องเกิน30 นาทีขึ้นไปก็จะช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น นะครับ
เรียบร้อย
ว่า เดินผ่อนคลายนิดนึง
ภูมิใจตัวเองไหมครับรู้สึกอยากเดินต่อใช่ไหมครับ
รู้สึกอยากนั่งค่ะ
วันนี้เหงื่อออกเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างครับ
มันถ้าความ speed แบบสูงมากอะค่ะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันเกินที่เราเคยทำมาแล้วมันแบบมันจะไม่สามารถหายใจทางจมูกได้อย่างเดียวอะค่ะ
มันต้อง
ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วตัวมันจะแบบร้อนๆเย็นๆทั้งขาไปหมดเลยก็ไม่เคยรู้ว่าเรื่องของการเดินนะคะว่ามันจะช่วยเรื่องของการ burn ไขมันอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าออกกำลังกายมันต้องได้เหงื่อมันต้องขยับเยอะอะไรเงี้ยถึงจะดี
โอ้คุณนีสุดยอดมากขอบคุณมากครับคุณนีครับขอบคุณครับ พี่ต้นครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกกำลังกายพี่ต้นอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินและวิ่งนะจริงๆแล้วมันก็ดีกับสุขภาพทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องให้เหมาะสมเหมาะสมนั่นคืออะไรเหมาะสมกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ตัววัตถุประสงค์นะครับตัววัตถุประสงค์อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราไม่เคยออกกำลังกายเลยเราก็อาจจะต้องเริ่มจากการเดินก่อนนะครับเดินพอเริ่มคุ้นเคยก็เริ่มมาเป็นเรื่องของเดินเร็วแล้วก็เป็นเรื่องของจ็อกกิ้งแล้วก็มาวิ่งนะครับตัวกล้ามเนื้ออะไรต่างๆที่เราเคยคิดว่าไอออกกำลังกายด้วยวิ่งเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ได้จริงๆแล้วมันได้นะครับ
ทีนี้บางคน แบบอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยฉันอยากไปเล่นกีฬาที่มัน advance มากกว่านี้เดินแล้ววิ่งมันดูน่าเบื่อเราสามารถทำให้สนุกได้ไหมครับ
อืม ได้ครับก็ในเรื่องของการเดินการวิ่งเนี่ยครับ เราสามารถทำให้มันหลากหลายได้นะครับไม่ใช่แค่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวบางทีเราอาจจะเดินไปข้างหลังด้วยนะครับมีการสลับขวาซ้ายเคลื่อนที่ไปขวาซ้ายโยกย้ายเป็นเส้นทางอะไรที่แตกต่างกันได้นะครับ
เราสามารถออกแบบการเดินและวิ่งของเราให้สนุกสนานได้ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราแล้วก็วัตถุประสงค์
อืม อืม ใช่แล้วก็วัตถุประสงค์
นั่นคืออาจารย์ต้นฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับเจอกับอาจารย์บ๊วยแล้วก็อาจารย์ต้นทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์เจอกับเราสองคนได้กับรายการ
ครับ ครับผม
Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Healthy Friday ครับ